เมื่อวานนี้เกมในภาพรวมแมนยูไนเต็ดมีโอกาสยิงน่าจะประมาณ สามสิบ กว่าครั้งได้นะ
ใช่นะครับ
ยี่สิบแปด
ฮะ
ยี่สิบแปดตามสถิติ
สถิติคือ
อืม
ยี่สิบแปดเหรอโอเค
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ได้ สอง ประตู
ครับ
ก็น้อยไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็
อืม
เทนฮากก็อาจจะมีติงๆหน่อยว่าอยากจะได้มากกว่านี้ แต่โอเค หลังจบเกมเนี่ย <coughs> เอริกเทนฮากก็พูดถึงชัยชนะในเกมนี้นะครับว่าก็ต้องปิด job ให้ได้คือเป็นเกมน็อกเอาท์มันก็ต้องทำหน้าที่ว่า จะต้องชนะไว้ก่อนโอเค
ค่ะ
เรื่องสกอร์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอ่อเขาเป็นคำที่เขาพูดในห้องแต่งตัวเลยนะว่าปิด job
อืม
ทำหน้าที่ของคุณให้เรียบร้อยในเกมนี้ ก็แน่นอนว่าเราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้นะ ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสงามๆเนี่ยห้าหกครั้งเลยน่าจะทำให้ได้ แต่ว่า ถ้ายิงไม่ได้ก็โอเคมันยิงไม่ได้คือยิงไม่ได้ แต่คุณยังต้องรักษาสมาธิไว้ให้ได้ อย่าไปเสียสมาธิ ซึ่ง ผมคิดว่าลูกทีมของผมเนี่ยมีมันอยู่ในคืนนี้ก็คือมีสมาธิ ก็วีแกนเล่นอย่างนั้นก็ต้องมีสมาธิอ่ะพูดจริงๆนะไม่มีจะสมาธิให้เสีย
ก็จริงๆมันควรชนะมากกว่าสองลูก
นะ ใช่แล้วก็เขาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเราพลาดโอกาสมากมายขนาดนี้นะครับก็มันก็ แต่ว่าถ้ามองถึงการสร้างโอกาสมันก็โอเคอยู่แหละมันสร้างโอกาสได้แต่ว่าแค่จบไม่ได้นะประตู สองศูนย์ ซึ่งผู้เล่นวีแกนลูกนี้นะครับอาจจะบ่นๆหน่อยว่าจุดโทษง่ายไปหน่อย
แต่ว่ามันมีการสัมผัสกันจริงไหมมันก็สัมผัสกันจริงนะ
ก็สัมผัสกันจริงๆใช่ใช่นะครับก็เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นว่ามีการปะทะกันหรือเปล่านะมันคือยังไม่ได้เห็นภาพช้าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยบอกไม่ได้นะเอ่อแล้วก็ โอ้นักข่าวก็ยังถามถึงเรื่องการเข้ามาซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเซอร์จิมแรตคลิฟด้วยนะ
ครับ
ซึ่งเทนฮากก็บอกว่าก็มันก็ทำให้มีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นนะทุกคนก็มองในแง่ดีโอเคแหละงานยังมีรอให้ทำอีกเยอะนะครับ <coughs> และคิดว่าซัมเมอร์เนี้ยจะเป็นแนวทางที่ดีโอ้เขาพูดล่วงหน้าไปซัมเมอร์แล้วนะ
ไม่พูดถึง winter หรอ
อะ
ไม่ winter หรอ
คือ winter มันอาจจะเร็วไป
ไม่เขาพูดเขาพูดถึงเขาพูดถึงซัมเมอร์เนี่ยคิดว่าซัมเมอร์จะเป็นแนวทางที่ดี
คือ คือ คือถ้าเทนฮากพูดถึงซัมเมอร์หมายความว่าเทนฮากก็มั่นใจว่าเขาได้อยู่ต่อ
เขาอยู่ต่อ
เออ
เฮ้ยเขาเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะ
เขา
ไม่แต่พี่ชี่ว่าเขาอาจจะมีการพูดคุยกับเซอร์จิมเราด้วยหรือเปล่า
ฮะ อ่ะพูดคุยอ่ะใช่นะพี่ชี่แต่ว่าสมมติว่าแพ้สักสามสี่นัดติด <laughs> เซอร์จิมอาจจะบอกว่าเออฮัลโหลเอริก
คือ อืม
เออ bye bye
คือผมมองว่าถ้าถ้าฤดูกาลนี้ไม่จบ top four ไม่แน่นะเทนฮากอาจจะไม่ได้อยู่ต่อ
อ่ะแต่อาจจะถ้าสมมติเข้าชิง
อ๋อ
เอฟ เอ คัพอ่ะ
คือต้องดูว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นได้
เอออาจจะช่วยเยียวยาได้
อ่ะ
คือโอเคในแง่นี้เซอร์จิมแรตคลิฟเข้ามาเนี่ยเขามาดูแลเรื่องฟุตบอลโดยเฉพาะเลย
นะครับ
ค่ะ
ใช่ป่ะเขาได้อำนาจตรงนี้เลยแล้ว พูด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 ตรงๆก็คือเก้าอี้ของเทนฮากอ่ะ มันอาจจะไม่มั่นคงก็ได้เพราะคนที่เข้ามาคุมเขาเนี่ยมันเป็นคนใหม่ซึ่งเรายังไม่รู้ทิศทางว่า
อืม
คนใหม่เนี่ยเขามีคนในใจเขาอยู่หรือเปล่า
อืม
นี่ไง ตรงเนี้ยที่เขาก็ต้องก็ทำงานด้วยความกดดัน
แต่ตามข่าวอ่ะคนในใจของเซอร์จิม
ว่า <laughs> ไม่ใช่เขา
หนูปวดหัวมากเลยนะหนูได้ยินชื่ออะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
แกรมพอตเตอร์
อ๋อแกมพอตเตอร์อ่ะใช่ใช่ใช่
คือจริงๆเขาก็มีฝีมือแหละแกรมพอตเตอร์เพียงแต่ว่าเขามาคุมทีมใหญ่นะเขาไม่มีประสบการณ์
อ่า
ถูกไหมเจอความกดดันเข้าไปมันก็รับไม่ไหวไงตอนที่คุมเชลซี
อ่า
ใช่
นะฮะ
แมนยูไนเต็ดก็น่าจะสเกลใหญ่ขึ้นไปอีกนะใช่ไหมอ่ะโอเคมันเป็นโปรเจกต์ที่ที่มีอยู่นะครับแล้วก็เราต้องจัดการกับการถดถอยที่มีอยู่แล้วก็กลับมาให้ได้อันนี้ก็เขามองภาพของสโมสรชัดเจนนะว่าทีมมันก็ผลงานยังไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้
อืม
อืม
นะครับก็เรื่องของแชมป์ เอฟ เอ คัพนักข่าวก็ถามเอริกบอกโอ้ย มาถามในตอนนี้มันยังไกลเอออย่าค่อยๆไปทีละเกม
เออ เอาให้มันถึงใกล้ๆก่อน เอฟ เอคัพเนี่ยกว่าจะชิงต้องจบพิจบฤดูกาลนู่นอืม
เออ จบพรีเมียร์ลีกใช่ มันเหลืออีกตั้งกี่รอบเอฟเอคัพมันเตะถึงรอบแปดรอบแปดคือนัดชิงอ่ะนี่มันเพิ่งรอบสามเอง
อืม
นะครับใจเย็น คือเอาตัวรอดทีละเกมก่อน <laughs> รีบถามเลยเกิน
แล้วต้องดูดวงด้วยว่าดวงจะสนับสนุนเบอร์
ใช่ใช่
คือ
อ่านี่ไงจับสลากได้ดวงแล้วเห็น
ไหน
ใช่นะคือมีดวงนะและที่สำคัญนะทีมใหญ่ตัดกันเองเงี้ยมันเท่ากับว่าคู่ต่อสู้จะหายไปทีมหนึ่งอ่ะถูกไหม
ไหม อ่าถูกต้อง
เอออย่างสเปอร์เนี่ยเจอกับแมนซิตี้เนี่ย
ก็ ส เปอร์ตัดแมนซิตี้รอบรอบสามนี่ก็ใครตัดเนี่ยอาร์เซนอลลิเวอร์พูลก็
ลิเวอร์
อาร์เซนอลก็ร่วงไปแล้วอย่างเงี้ย
ตัดกันใช่ไหม
แล้วนอกจากสเปอร์เจอกับซิตี้มีอ่า
เชลซีด้วย
เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่า
เจอกับวิลล่าด้วย
ด้วยใช่ไหม
เออ
นะครับลิเวอร์พูลเจอนอริชอย่างเงี้ย
อืม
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 อะไร
นับไหม
<laughs> ไม่ไม่น่าพูดคู่นี้
ล่ะ โอ้พี่กุย
เอ้ยแต่ แต่ว่านอริชยังไม่ชัวร์นะนอริชเขาต้องเตะใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เดียโกดาโลคนทำประตูขึ้นนำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในนาทีที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็บอกว่าเราสร้างโอกาสได้เยอะเลยนะ แต่มันยิงกันไม่ได้อะก็โดยรวมก็ถือว่า control ควบคุมเกมไปได้หมดแล้วก็ดีใจที่ผ่านเข้ารอบทำไม
เจอทีมระดับนี้ control บอลไม่ได้ไม่ต้องทำ
โอ้โหคือ คือแนวรุกเนี่ยคือสากกระเบือมากจริงๆนะแล้ว
เดี๋ยวหนูอยากให้ซูมหน้าไปที่พี่ต่อเมื่อกี้เลยอะ
ตอนนี้ก็ใส่กระเพื่อเลยเหรอ
ตอนที่พี่ต่อพูดคำว่าสักกระเบือ
สากกระเบือจริงๆ
เป็นคำเปรียบเปรยแบบแฟนศัพท์ที่แฟนบอลใช้ประมาณนี้
คือ คือตอนนี้มีข่าวว่าแมนยูจะดึงผู้เล่นหลายคนนะที่เป็นกองหน้าชั้นยอดเข้ามาเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีคาริมเบนเซม่าผมเชียร์อยากให้ดึงเข้ามานะ
อ๋อ หุยเหรอ เบนเซม่าก็ดีนะ
นี่พีชี่พูดเลยปืนใหญ่อาร์เซนอลว่ามีปัญหาในการจบสกอร์หนักแล้ว
แมนยูหนักกว่าเหรออืม
ปีศาจแดงหนักกว่า
หนักกว่าใช่คือสามตัวบนยิงกันได้น้อยมากจริงๆนะครับแล้วเมื่อคืนเนี่ยคือต้องต้องได้ตำแหน่งอื่นขึ้นมาช่วยยิงให้อย่างดาโล่เป็นกองหลังนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า ดาโลบรูโน่
เออบรูโน่ก็เป็นมิดฟิลด์
อืมนี่
นะครับคือถ้าคือถ้าเขาไม่แก้ตรงนี้เนี่ยนะฮะ โอกาสจะชนะคู่แข่งมันมีน้อยคือถ้าคุณยิงประตูไม่ได้คุณจะชนะใครได้อะถ
อืม
แล้วเวลา
อืมู
กไหม
ไปเจอคู่แข่งที่แข็งๆกว่านี้
อืม
โอกาสในการเข้าทำมันไม่ได้มีมาบ่อย
อืม
แต่ว่าพอมันไม่มีมาบ่อยสิ่งสำคัญก็คือต้องปิดจ็อบให้ได้แต่มันทำไม่ได้ไงในหลายๆครั้งอ่ะ
อืมแต่ปัญ ปัญหามันคือตรงนี้แหละว่าเขา แมนยูเต็ดซื้อรัสมุสฮอยลุนมาเพื่อทำหน้าที่นี้ถูกไหม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าดึงคนใหม่มาก็เท่ากับว่าฮอยลุนก็จะไม่ได้ใช้งานนะ
คือ คือผมมองว่าเอาเบนเซม่าเข้ามาแล้วเพื่อให้ฮอยลุน
อ่า
ได้ศึกษารุ่นพี่เขาว่าเล่นยังไง
อื ม
อ่าถูกไหมเบนเซม่ามีประสบการณ์แล้วก็มีทักษะแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เบนเซม่า
อืม
เหมือนไม่มีความสุขที่
มีมีเออ
เอาอิติฮัด
เหมือนหลายคนนะนักเตะที่ไป
เฮนโด
ใช่
ไปซาอุดิอาระเบียหลายคน
ด้วยไง
อืม
เริ่มเริ่มที่จะมีมีข่าวด้านด้านลบออกมาอะไรเงี้ยอ่ะก็โอเคว่ากันไปนั่นเป็นเรื่องของการลงตลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องบอกบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ใช่ภาพเดิมจากหลายปีที่ผ่านมานะเพราะว่าเปลี่ยนคนดูแลมาอยู่ในมือของจิมแล้วเซอร์จิมแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าโอเคทีนี้ดาโลเขาเป็น Man of the Match เหรอ
ใช่
เขายิงประตูไง
เออ พี่ให้เขาบี้ไมนูอ่ะ
ผมผมก็ให้เหมือนกับพี่กุยนี่แหละน่าจะให้เขาบี้ไมนูเมื่อวานนี้ถ้าไม่ได้ไมนูเนี่ยมีสิทธิ์เสียประตูนะครับ
อื ม
ตัดบอลแดนกลางได้เยอะเนาะ
หมดตัดหมด
ใช่
แล้วไม่จริงๆพี่เชื่อว่าไมนูไม่ได้ดีแค่เกมนี้อย่างเกมล่าสุดอะที่แพ้มาทุกคนก็บ่นเทนฮาว่าปล่อยเปลี่ยนไมนูออกทำไม
หมดเกลี้ยง เรียบ ก็ดีใช่ไหม เออ
เอาเอาจริงๆนะเขาเล่นดีทุกเกมนะแม้กระทั่งเกมที่เจอกับเวสต์แฮมที่เขาพลาดประตูเสียประตูที่สองอ่ะเขาก็เล่นดีเพียงแต่ว่าเขาพลาดจังหวะนั้นจังหวะเดียว
อ่าอ่าก็ดีใช่ไหม อืมนะอ่าเขาบอกดาโลก็บอกว่าประตูของผมก็ทำให้ทีมเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะโอเคเกมนี้อันโตนี่เขาเจ็บนะแล้วก็เอริกเซนป่วย
อืม ใช่
แต่ว่าอันโตนี่ตอนเนี้ย
<laughs> อันโตนี่เจ็บเอริกเซนป่วย
ต้องกลับไปรับผิดต้องกลับไปคิดเยอะๆเลยนะเพราะปกติอันโตนี่เขายืนริมเส้นฝั่งขวา
ทำไมอ่ะ ขวาใช่
แล้วไม่มีใครยืนริมเส้นฝั่งขวาเลยมีอีกคนหนึ่งจอร์ดอนซานโชแต่ซานโชไม่ได้อยู่กับทีมใช่ไหม
อ่าอ่าไม่อ่า อ่า
คราวนี้พอพอเอริกเทนฮากขยับเอาการนาโชมายืนฝั่งขวา
มายืนขวา
กลายเป็นว่าดี
อืมก็ระวังนะเออเออ
เล่นตั้งแต่เกมกับวิลล่าแล้วแล้วก็ดูดีขึ้นขึ้นมายิงประตูได้มีส่วนร่วมกับเกมเมื่อวาน
ใช่
อืม
นี้ก็อย่างที่พี่ต่อบอกว่าก็ทำได้ดี
อืมอืมอืม
มีจังหวะยิงชนคานแบบต่างปัง
เออนะ
เออใช่
เออ
จริงๆมีอยู่คนหนึ่งที่ลงมาแป๊บเดียวแต่ก็ถือว่าทำผลงานได้วูบวาบกว่าอันโตนี่ด้วยก็คืออามัดเดียโล
ใช่ อ่
อ่า
เออนะฮะ
า ก็ <laughs> นี่ไง
ลง เออ
โทนี่เครียดละเครียด
คือจริงๆอ่ะช่วงนี้เจ็บก็เจ็บเจ็บไปนานๆเลยก็ดี
<laughs> ใจเย็น เอาหมายถึงว่าทบทวนตัวเองเออ
หนึ่งร้อยล้านยูโรนะพี่ต่อ
เออนะฮะ
บางทีนักฟุตบอลก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะเผื่อมันคลิกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันไปโลด
เออ อ่าเป็นแบบเดอะปรับตัวแบบจอดอนซานโชที่ยังปรับตัวอยู่
มีมี เออคือคือบางคนอ่ะซานโชนี่น่าจะยากแล้วแต่ว่า แต่ว่านักฟุตบอลหลายคนเราได้เห็นว่าบางทีปีแรกมันกระตุกตะกักสองปีก็ยังไม่ค่อยแต่ว่าพอมันเริ่มลงตัวแล้วไปยาวก็มี
ค่ะ
นะอ่ะทีนี้ก่อนที่ไปชมอ่ามีมีเรามีคลิปทัศนะของพี่จอมบอบูด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูทางฝั่งวีแกนเขาว่าไงชอนมารูนี่เขาบอกว่าก็ได้ประสบการณ์เยอะเลย
อืม
ผมภูมิใจกับนักเตะของผมนะมันเป็นเกมที่ยากมากแล้วก็เออเกมนี้มันยากตรงที่ว่าต้องเจอกับคู่แข่งที่มีพรสวรรค์ในพื้นที่สุดท้ายแล้วก็จะไปไล่
อืม
press เนี่ยมันยากอืม
ครับ
การ press ทีมในลีกวันกับ press ทีมระดับพรีเมียร์ลีกก็อาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่
เมื่อวานพูดจริงๆผมไม่เห็นวีแกน press เลยนะ เขาไม่มีเลย
คือ คือเขาเขาเขาเล่นได้แค่นี้ไงพี่
อืมถ้า
อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจเขาแหละฟอร์มเขาก็ไม่ดีด้วยในลีกวันน่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อ่าจริงจริงก็เขาอาจจะเลือกว่าโอเคถ้า press ไปก็มันอาจจะไม่มีประโยชน์ก็ใช้วิธีรับดีกว่า
อืม
นะผมมีความสุขกับ
อืม
ลูกทีมแล้วนะครับแล้วก็ช่วงต้นเกมมีโอกาส
ใช่
นะแล้วก็ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรว่ากันแฟร์ๆก็คือแมนยูเต็ดมีโอกาสเยอะกว่าแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าของวีแกนนะครับ
อืม คือถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยชอมมารูนี่คือคนที่ยิงประตูให้วีแกนชนะแมนยูหนึ่งต่อศูนย์เมื่อ
โอ้ปีอะไร
ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง
สิบ
และทำให้แมนยูชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นนะ
ช่วง ช่วงนั้นสำคัญนะ
เออ ก็เสียแชมป์ให้กับแมนซิตี้ไปนะฮะ
ไอ้ช่วงที่ไปมีไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ
อืม
แล้วทำให้เหตุการณ์มันสวิงอ่ะมันมีเกมที่เสมอเอเวอร์ตันด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
สี่
แต่ว่าก็เป็นเหตุผลที่ทำให้
สี่สะสี่สี่หรือไงอ่ะ
ท่านเซอร์ยังอยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาล
เออใช่ใช่
เอออีกหนึ่งฤดูกาลแล้วไม่ได้ได้แชมป์
เพราะว่าคือถ้าฤดูกาลนั้นนะไม่งั้นก็ไม่มีสถิไม่มีเนี่ยกุนนาเกโร่นะไม่มีนะ
ใช่
อ่าอ่า
เออ
เออ
อ่าก็คือฤดูกาลสองพันสิบสองไอ้ที่กุนอาเกโร่ก็คือฤดูกาลที่แพ้วีแกน
เออใช่ใช่แล้ว
อืม
แต่ว่าซีซั่นถัดมาเฟอร์กี้ก็พาทีมเป็นแชมป์
ก็ อืม แล้วก็ bye bye
ครับ
วางมือ
เหมือนแบบจริงๆอะถ้าฤดูกาลนั้นได้หนูว่าไปตั้งแต่ฤดูกาลนั้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่เพราะวางแผนไว้ละนะอ่ะโอเคทีนี้เราไปมีทัศนะ
ใช่ อืม ครับ
มีคลิปทัศนะหลังเกมนะอ่าของพี่จอมบอบู
ค่ะ
เออ
อ่ะลองไปดูกันหน่อยไหมอ่ะไปครับ
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการบุกไปเอาชนะทีมท้ายตารางนะครับระดับลีกวัน อย่างวีแกนแอตเลติก นะก็แมนยูชนะไปสองประตูต่อศูนย์ สิ่งที่เห็นจากเกมนี้แล้วอยากจะพูดถึงก็คือ ชื่อชั้นศักดิ์ศรีนะครับคุณภาพของผู้เล่นเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสมประกอบแต่เราจะเห็นว่าเอริกเทนฮาก จัดตัวจริงเท่าที่มีอยู่ในมือเนี่ย แบบเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวคือถ้าเป็นสถานการณ์อื่นไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่คับขันถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงเช่นนี้นะครับการเจอกับทีมระดับลีกวันและเป็นทีมท้ายตาราง นะครับผู้เล่นไม่ได้มีศักยภาพสูงส่งอะไรเนี่ย ก็ ผู้จัดการทีมเนี่ยสามารถที่จะส่งผู้เล่นตัวสำรองหรือดาวรุ่งเนี่ยนะครับ rotation ลงไปเนี่ยสัก สามสี่ ตำแหน่ง หรือบางทีมเนี่ยอาจจะ rotation เนี่ยครึ่งทีมหรือค่อนทีมเลยก็ได้แต่ตอนนี้นะสถานการณ์ไม่อนุญาตให้เอริกเทนฮากทำแบบนั้นคือตอนนี้นะถูกแบบสถานการณ์บังคับว่ามึงต้องชนะเท่านั้นเพราะว่า ผลงานล่าสุดไม่ค่อยจะโสภาสถาพรสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นห้ามประมาทห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงต้องชนะสถานเดียวเอริกเทนฮากจัดเต็มเลยนะฮะใช้ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่แล้วสิ่งที่เห็นก็คือมัน คลาสเนี่ยคลาสของผู้เล่นนะครับศักยภาพผู้เล่นคุณภาพของนักเตะมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วแมนยูก็ใช้ตรงจุดนี้นะครับสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่ง อย่างวีแกนได้นะด้วย ด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่สูงกว่า ไม่ใช่ด้วยความน่าประทับใจในรูปทรงการเล่น นะถ้าเราดูรูปทรงการเล่นดูสไตล์การเล่นดูรูปแบบการเข้าทำเนี่ย ก็เหมือนเดิมมันก็จะดูตะกุกตะกักต่างคนต่างเล่นนะปีกซ้ายปีกขวาได้บอลพยายามตัดเข้าในยึกยึกยักยัก แล้วก็สับไกลยิงเองศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าก็วิ่งรอไปรอไปรอมา มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะแล้วแมนยูเนี่ยโอกาสเยอะมาก มีโอกาสทำประตูเนี่ยเยอะแยะมากมายรวมๆเกือบเกือบสามสิบครั้งด้วยซ้ำ สิ่งที่เห็นก็คือการยิงทิ้งกับยิงขว้าง นะฮะยิงทิ้งยิงขว้างสลับกับยิงนกแล้วก็ตกปลา คือไม่อยากจะพูดนะว่าถ้าเป็นทีมอื่นอ่ะยกตัวอย่าง แมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลจริงๆไม่ค่อยอยากยกตัวอย่างสองทีมนี้หรอกเพราะสองทีมนี้เขา มันอีกระดับหนึ่งอะนะ คือถ้าเป็นแมนซิตี้ก็อย่างที่เห็นอะเหมือนที่พวกเขาถล่มฮัดเดอร์ฟิลด์ ห้าศูนย์ คือไส้แตก แต่แมนยูเนี่ยไม่มีความเฉียบคมไม่มีความเด็ดขาดเกมรุกมันจะดูติดติดตัดติดติดขัดขัดพอมีโอกาสก็ มักจะทำไม่ได้ใช้โอกาสสิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยมาก สุดท้ายได้มาแค่สองประตูแล้วหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นการทำประตูจาก จุดโทษ <laughs> นะเห็นแรดฟอร์ดเล่นแล้วก็แบบนะกระสับกระส่ายหงุดหงิดอยากจะอยากจะพ่นคำหยาบออกจากปาก นะแต่ก็ยังดียังดีมีจุดดีๆอยู่อย่างก็เห็นเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจถ้าผม ให้ Man of the Match เนี่ยก็จะมอบให้เจ้าหนูวัยสิบแปดขวบผู้นี้ครับคอบบี้ไมนู นั่นคือความดีงามจากเกมล่าสุด ที่บุกไปเอาชนะ โคตรทีมอย่างวีแกนได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
อันนี้ทีมงานเนี่ยสร้างโพลขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เตรียมกับพิธีกรทั้งสามท่าน
อ่า
เออ
มาก่อน
อย่างเลยสร้างก่อนเลย
แต่หนูโหวตแล้วเรียบร้อย
เออ
ฮะ
เออโพลก็คือแฟนแฟนแมนยูไนเต็ดหวังไว้มากแค่ไหนในศึก
เออ
เอฟ เอ ครับ
อื
รอบ สิบหกทีม
ม
รอบ สิบหก ทีมคือต้องชนะ
รอบต่อไปอืม
เกมนัดต่อไปนะ
เออ
รอบแปดรอบรองหรือว่าไป
เอาแค่นั้นพออะไรเงี้ยเหรอ
แชมป์
ถึงแชมป์เลย
แล้วมีคนแล้วแฟนแมนยูเขาจะมีหวังแค่รอบสิบหกทีมกันเหรอเขาก็หวังแชมป์กันทั้งนั้นน่ะ
เออ
ฤดูกาลที่แล้วนี่ไปถึงชิงแชมป์นะ
เออ
เออแพ้ซิตี้นะ
ก็ไปแพ้แมนซิตี้ไง
เออ
นะฮะ
อืมแต่ เออ
คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคือมีลุ้นสี่แชมป์ตอนแรก
ใช่ไหม
<laughs> แต่ว่าฤดูกาลนี้เท่าที่ดูเนี่ยเหลือแค่ถ้วยใบนี้ใบเดียวแล้วนะฮะสำหรับการลุ้นแชมป์ของแมนยูนะต้อง
อ่า
ฟุตบอลยุโรปตกชั้นไปแล้ว
ดูว่าจะไปได้แค่ไหน
คาราบาวคัพตกชั้นไปแล้ว
อืม ตกรอบตกรอบไปแล้ว
เออตกรอบตกชั้น
นะ
อืม
คือพรีเมียร์ลีกดูแล้วไม่น่าไปถึงแชมป์อะ
อืม
<laughs> ยาก
อืมอ่ะ
นะครับ
แต่พี่ว่าตัวเลือกมันไม่ครบถ้วน
อืม
บางคนก็อาจจะหวังรองแชมป์ก็ได้เนี่ยรองแชมป์ไม่มี
ก็เข้ารอบรองไง
ฮะ เข้า
เข้ารอบ
ถ้าถ้าหวัง
รอบรองมัน
รอง
ถ้าหวัง
แค่รอบรองไง
ถ้าหวังรองแชมป์ต้องไปถึงแชมป์ต้องไปเข้าเออว่า
เข้าชิงไง
ต้องบอกว่าชิงแชมป์
เห็นไหม แต่ถามหน่อยว่ามัน ใครมันจะไปหวังแค่รองแชมป์ล่ะใช่ไหม
เออ
เข้าชิงได้ก็ต้องหวังแชมป์ทั้งนั้นแหละอ่ะตอนนี้ โอ้โหห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วหวังแชมป์มันก็ต้องหวังแชมป์แหละนะครับถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา